สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ร้านรถไถมือสอง สภาพดีเหล่านาดี ขอนแก่นก็มีรถมานำเสนออีกคันค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วค่ะ เป็น Yanmar อี เอฟ สามเก้าสาม ที เป็น Yanmar สามสิบเก้า แรงค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้น ใบมีดดันหน้า ใบมีดดันหน้าเป็นใบมีดดันหน้าของ Yanmar สามสิบเก้า รุ่นใหม่เลยค่ะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถไล่นะคะ เจ้าของเดิมใช้ปั่นฟางตัดหญ้าค่ะ ไม่มีใบมีดดันหน้าก็เลย ทางร้านก็เลยจัดชุดใบมีดดันหน้าของ สามสิบเก้า แรงชุดใหม่ให้เลยค่ะ สวยมาก แล้วก็มีใบมีดดันหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ เป็นผานพวนห้าใบค่ะ เป็นผานพวนห้าใบสวยๆเลย ไม่มีผุไม่มีแตกเลยค่ะ ใบสวยมาก คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีห้าหกค่ะ ใช้งานได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงค่ะ คันนี้ใช้งานได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง คันนี้ขายไม่แพงค่ะ ขายในราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ทางร้านส่งฟรีภายใน สองร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ คันนี้สวยมากค่ะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ได้ไปใช้งานเหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานเลยค่ะ เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ด้านในกันเลยค่ะ ใหม่ทุกจุดค่ะ หลังคาก็สวยค่ะ ไม่มีผุไม่มีแตกเลยค่ะคันนี้ ยางดีสี่เส้นค่ะ ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ดอกยางเหลือเต็มเลยค่ะ มาเครื่องก็ยังเหลือนะคะ อันนี้ฝุ่นค่ะ ฝนตกค่ะ เพิ่งฝุ่นจับค่ะ ล้างออกก็สวยค่ะ ทางร้านขายเงินสดแล้วก็สมาชิกธกสสามารถขอเอกสารยื่นกู้ผ่อนผ่านธกสได้ค่ะ ยันมาคันนี้สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ยังแน่นๆค่ะ เดี๋ยวชมรอบๆคันกันเลย ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาชมรถหรือว่าเทสรถที่ร้านก็สามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้นะคะ โทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ มัดจำขั้นต่ำนะคะ โอนมัดจำขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ทางร้านก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คสภาพรถให้พร้อมใช้งานทันทีเลยไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรแรกค่ะก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะ โอนเงินจองทางออนไลน์ค่ะ ทางร้านก็ไปส่งเลย เดือนนี้ก็หลายคันค่ะ เพราะว่าติดไวรัสโควิดค่ะ ลูกค้ามาชมรถหรือว่าเทสรถทางร้านไม่ได้นะคะ ก็โทรสั่งจองได้ค่ะ ให้ไปส่งรถที่หน้าบ้านก็ได้ค่ะทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ขอจบการพรีเซนต์รถไถ Yanmar สามสิบเก้า แรง จดทะเบียนปลายปี ห้าหก ค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ลูกค้าชาว YouTube ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ